ครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงตามดากสตาร์ ของเรานี่ยืนอยู่นี่ยืนรอนี่ แซมมวล ปอคันนิงแฮม สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับแซมมวล ปอคันนิ่งแฮมผู้รักษาประตูแอร์ฟอร์ซชุดแชมป์ดิวิชั่น1ปีแล้ว
ใช่
เดี๋ยววันนี้เรามาขอรื้อขอเปิดรถอย่ารื้อเลย
เปิดได้แต่อย่าลื้อ
พี่ถามอันนึงพี่งงปอนี่ย่อมาจากคือ
เดี๋ยวแมงสาบกัด ชื่อกลางชื่อกลาง
ชื่อกลาง
อ่าเหมือนใช่ใช่พ่อเป็นอเมริกันแอฟริกัน
แซมเป็นลูกครึ่ง แล้วแม่
แม่อยู่บ้าน
เปิดรถเถอะ
อ๋อมีชุดเอาไว้
หยิบมาหน่อยหยิบมาหน่อยหยิบมาหน่อยชุดซิ่งชุดซิ่ง
ชุด
เจอได้แถวไหนเนี่ยเวลาซิ่ง
ถนนไง
อ้าว
อ๋อ
เรามาจากไหน
อันนี้มันเสื้ออาร์มี่ปีที่แล้วของเพื่อนของเพื่อน
อ๋อแลกกันไว้
อ๋อ
ของไม่แรกขโมยมันมา ของทศพรเขาเพื่อนกันนี่ก็โอเคใช่เพื่อนกัน
ทศพรศรีมะเรือง
ก็ไม่มีอะไรท้ายรถก็เป็นรองเท้ามากกว่า
อันนี้ก็ชุดซิ่ง
ขอพี่ดูหน่อยได้ไหม
จริงหรือเปล่า
ได้ ประมาณนี้รองเท้า
จริงๆเห็นชุดหล่อชุดเที่ยวมากกว่าชุดบอล
ก็มันมีก็มีอันนี้ก็ถุงมือถุงมือ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่นี่ถุงมือครับ
ถุงมืออะไรมาเนี้ยนี่รองเท้าผ้าใบ เอาไว้วิ่งขาดไป3คู่แล้ว
บ่นนิดหน่อย
ล้านิดนึง
อันนี้
รับชุดซ้อม
ได้มาสปอนเซอร์ป่ะมิซูโน่หรือว่าของ
อ๋อพรีเซนเตอร์เหรอพรีเซนเตอร์ตัวเองครับ เสียตังค์ไม่ได้
ใครจะติดต่อแซมได้นะครับใครอยากให้เป็นพรีเซนเตอร์
ได้นะได้
แล้วทำไมชอบมิซูโน่ครับมีเหตุผลส่วนตัวไหม
ก็มันเบาดี เอาจริงถามจริงจังใช่ไหม
จริงจังเลยจริงจังนี่
ก็
จริงจังนี่
ก็ไม่รู้ก็มันนิ่มดีหนึ่งก็มันนิ่มมันเบา แล้วก็ใส่แล้วมันก็เข้ากับรูปเท้าเราที่แบบกรรมกรนิดหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ลูกเท้าเป็นยังไง
เท้าบานเท้าบานเท้า
ชาวบ้าน
อันนี้เล็บเหี่ยวด้วย
บาน เล็บหาย
โดนเหยียบใช่ไหมตอนซ้อมอะไรเงี้ย
ตัดเกิน
แล้วเดี๋ยวเนี่ยครับ
ครับผม
แซมมวล
นี่ท้ายรถนะ
ใครเจอทักได้นะ
ทักได้ไม่กัด ฉีดยาแล้ว
หญิงช่วงนี้เรื่องหญิงเป็นไงบ้างครับ
อู้ร้อน ก็ปะปลายปะปลายกระปิดกระปอยช่วงนี้
จริงป่ะจริงป่ะที่เขาบอกว่านักบอลจะหญิงเยอะ
คนอื่นมากกว่าผมไม่เยอะหรอกหน้าตาเราไม่ได้ดีเลย
นี่พูดเพราะใครดูอยู่ด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่เราพูดตามความเราไม่ได้หล่อถ้าเราหล่อแบบ
สถานะ
มันซับซ้อนนิดนึงนะตอนนี้มัน <laughs> ซับซ้อนนิดนึงยังไม่เคลียร์ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่
อ๋อ
อยู่ในช่วง
แล้วสถานะทางสนามบอลเงี้ย
โอ้ดีมากร่างกาย firm มากช่วงนี้
จริงป่ะ
จริงวิ่งยับเลย
เหรอ พี่เห็นมา4 โมงก็ซ้อมบ่าย 3
อย่าเรื่องนั้นอย่าเรื่องนั้นอย่า
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อพูดเล่นนะ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
พูด
โอเค
โอเคนะขอบคุณแซมมากครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ นี่ผมคืนนี้ก่อนขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณที่เลือกมา
แล้วก็ไม่เก็บให้กูด้วย
เนี่ยพี่ซุปเปอร์คนเดิน
ซุปตา
ทักกันทั้งหมดไปไปปล่อยไว้เนี่ย คุณกำลังชม